สวัสดีค่ะ คงมองเห็นเรือ เรือลำเล็กๆ คิดว่าประมาณกี่ลำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะประมาณแปดลำค่ะ ที่เป็นสีเหลือง เชื่อไหม เขาลอยลำอยู่ตรงเนี้ย เกือบ 3 ชั่วโมง เกือบ 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะ 5 ชั่วโมงแล้วซ้ำ แบบเนี้ย หน้าเนี่ยคงเกรียมหมดเลยอะ หน้าคงเกรียม ผิวเนี่ยคงเกรียมเลย เดาเอาว่าเขาคงเรียนพายเรือ เขาทรหดมากๆ นะคะเนี่ย อยู่กลางแดดไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะ แล้วก็คือเขาทรหดอดทนจริงๆ แล้วแดดมันร้อน วันนี้แดดร้อน ผิวคงไหม้เกรียม <laughs> ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร นี่ก็เพิ่งจะเห็นเนี่ยค่ะ เป็นครั้งแรก ดูสิ เขาจะลอยวน ลอยวนแล้วก็ คือมีหลายแบบเลยอะ เอ๊ะ ที่บินๆ อยู่นั้น อ๋อ นึกว่าเป็นเครื่องบิน เอ๊ะ เป็นเครื่องบินหรือเป็นเรือ เป็นเครื่องบินหรือเป็นเรือก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเรือนู่นนะคะ หมายถึงอันนู้นเป็นเรือมากกว่า เพราะถ้าเป็นเครื่องบินจะมองเห็นมีปีก นี่ไม่มีปีก นั่นน่ะ แมวรบกวนอีกแล้ว เสียงแมวรบกวน เนี่ยลอยลำอยู่นานแล้ว โห อดทนมากๆ เลย น่าจะเป็นการเรียนพายเรือแน่ๆ เลย แต่ทำไมถึงเลือกมาเรียนตรงนี้ก็ไม่รู้ เมื่อก่อนเนี่ยตรงริมน้ำที่มีพุ่มไม้ค่ะ จะมีเรือแบบเนี้ยให้เช่า ตั้งแต่ไวรัสระบาด เรือตรงนั้นเขาก็ไม่มีมาให้เช่าแล้ว หรือว่ามีมาอีกแล้วก็ไม่รู้ วันหลังต้องลงไปดู ลอยคออยู่นานแล้ว อุ้ย เปิดหน้าต่างก่อนนะคะ เมื่อกี้หัดร้องเพลง เลยต้องปิดกระจก เพราะว่าเสียงจากข้างนอกมันเข้ามา เนี่ยค่ะ นั่นต้องเป็นเรือพาย หลายชั่วโมงแล้ว 5-6 ชั่วโมงแล้วด้วยซ้ำ ทนจังเลย พอมีโป๊ะหรือว่ามีเรืออื่นแล่นผ่านมันก็จะมีคลื่น ทนมากๆ เลย อดทนจริงๆ หน้านี้คงกร้านเลยแหละ เครื่องบินที่ว่าจอดบนผิวน้ำอะ ไม่เห็นเลยวันนี้ แต่ได้ยินเสียงนะคะ เอ๊ะ หรือว่าที่อยู่ตรงนั้น มองไม่เห็นปีก เพราะว่าแดดมันจ้า แดดจ้ามันทำให้มองเห็นอะไรไม่ชัด เมฆสวยสวย เนี่ยเขาก็จะวนอยู่แบบเนี้ยค่ะ ไหนลองซูมใกล้ๆสิ อ้าว นี่ซูมใกล้แล้ว ซูมใกล้แล้วค่ะ นี่ ไกล แล้วดูเมฆค่ะ เมฆเยอะ เมฆเยอะเยอะ นั่นก็เป็นเรือ เมื่อวานเนี้ยมันก็จะมีเรือเสียงดังดัง เสียงดังมากเลยเรือ น่าจะเป็นลำนั้นละมั้ง ที่กำลังแล่นไปนั่นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อุ้ย ได้ยินเหมือนเสียงเครื่องบิน รอดูสักพัก เผื่อเครื่องบินมาลง ไม่ใช่ซะแล้วค่ะ อาจจะเป็นเสียงเรือลำนั้น ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ที่แวะมาดูเขาพายเรือวนค่ะ อ๋อ เฮลิคอปเตอร์ ไม่รู้ว่าจับถึงไหม คงร่อนลงแล้ว มองไม่เห็นเฮลิคอปเตอร์แล้วค่ะ ตอนเย็นๆ สกูตเตอร์ก็คงจะมา อู้ นู่นนู่นนู่น กำลังมา กำลังมาค่ะ ดูสิว่าเป็นอะไร กำลังตรงดิ่งมา แมวเราร้องเหงาเหงาเหงา หายไปละ เขาเรือสีเหลืองๆ มาจอดอยู่ตรงใกล้ๆฝั่ง โอ้ นานมากนะเนี่ย ที่เขาลอยลำอยู่ตรงเนี้ย นี่มีเรืออีกลำหนึ่ง จับภาพไม่เห็นนี่ค่ะ นี่ นี่ แล้วก็จะมีคลื่น ช่วงนี้อากาศแบบนี้เขาก็ตักตวง <laughs> ตักตวงความสุขให้มากที่สุด เพราะว่าอีกเดือนหน้าเนี่ยอากาศเย็นแล้ว ก็ล่องน้ำไม่ได้แล้วค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ มองไม่เห็นนะเนี่ย กระจกมันสะท้อน มองไม่เห็นเลย คราวนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ